ชวบ แอบมาดูเด็กอ้วนนะคะ วันนี้ แอบมาดูเด็กอ้วนกับหนุ่มหล่อของเรานะคะ พี่บัวนะคะ พี่บัวขาววันนี้พ่อเผากับแม่นิกไม่อยู่นะคะ ไปซื้อเหล็กอยู่ที่เมืองนะคะ บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวเลยนะคะ ก็เลยต้องมาฉีดน้ำให้น้องกันหน่อยนะคะ ให้ได้เล่นเนาะ ดูนะคะ เด็กอ้วนเป็นเด็กชุบแป้งทอดไปแล้วนะคะณตอนนี้ น้องอ้วนเป็นเด็กชุบแป้งทอดไปแล้วนะคะ ดูพี่บัวนอนสบายใจเฉิบเลยนะคะ ให้พ่อควานอ่ะถูงาสวยๆขาวๆหน่อยเลยพ่อว้าวถูกใจใช่เลยนะคะ พี่บัวของเรา สบายใจเฉิบเลยนะคะ ให้พ่อควานอาบน้ำให้ ดูเด็กอ้วนนะคะ <laughs> เด็กอ้วนเด็กอ้วน พี่บัวนอนนิ่งๆอ่ะน้องบอกพลอยก็ไม่ยอมพี่นะคะ จะนอนให้พ่อฉีดน้ำให้ด้วยนะคะ เห็นพี่บัวนอนฉีดน้ำก็อยากฉีดกับเขาด้วยนะคะ น้องอ้วนเด็กอ้วนดูทำนะคะ ดูเด็กอ้วนทำโอ้ยพี่บัวหลับตาพริ้มเลยนะคะ มีความสุขนะคะ น้ำเย็นๆฉีดใส่ตัวบรรยากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ แดดร้อน
ไปเจอก็มอแล้วเกลือเราไปกี่กันแล้วมอแล้วควันมันคือจู้จุก โวกินหมอไหมเนาะ
นี่นะคะ
มุง ไปกูครับ
โอ้ยเด็กอ้วนเป็นเด็กชุบแป้งทอดไปแล้วนะคะณตอนนี้ดูเด็กอ้วนทำนะคะ โอ้ย จะอ้วน อ่ะพี่บัวสบายใจเลยนะคะพ่อควานอาบน้ำให้ ว้ายเต็มแม่เลยค่ะ เต็มเลยค่ะพี่บัวเนี่ย เอ้ยมีความสุขจังเลยลูก ลูกบ่าวแม่นี่มีความสุขมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ ดูเด็กอ้วนก็ไม่ยอมนะคะ เด็กอ้วนนี่ไม่ยอมจริงๆเลยดูนางทำนะคะ โอ้พี่บัวเป็นไงลูก สบายใจละสิถูกใจใช่ไหม เนี่ยค่ะ พ่อควานก็ ฉีดน้ำใส่นะคะ บรรยากาศค่อนข้างจะร้อน นอนไปก่อนลูกเดี๋ยวให้พ่อควานฉีดน้ำใส่เนาะ จะได้เย็นๆ สบายตัวสบายกายเลยนะคะ น้ำเย็นๆฉีดใส่เพราะว่า ร้อนมากๆอ่ะลุกแล้วพี่บัวลุกแล้ว อ่ะลุกขึ้นไม่ขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นลุกขึ้นไหมน่ะ เอาหลับตาพลิ้มเลยนะคะพี่บัว อู้ท่านอนนี่น่าเอ็นดูนะคะ ดูท่านอนพี่บัวนะคะ น่าเอ็นดู อ่ะ เด็กอ้วนอะไรของเด็กอ้วนนี่โอ้ย เจ้าอ้วนทำอะไรลูกอุ้ยดูนะคะโอ้ยสไลเดอร์ <laughs> โอ้ย อุ้ยโคลนติดเต็มอีแมะเลยเนี่ย ดูนะคะโอ้ ยกหัวยกหางเลยนะคะน้องอ้วน เออ เอาที่สบายใจเลยลูก เอาเลยลูกเอาเลยนี่เด็กอ้วน พี่บัวนอนหลับตาพลิ้มเลยนะคะ โอ้ โอ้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  สบายใช่ไหม เย็นสดชื่นนะคะได้อาบน้ำพี่บัวมีความสุขมากๆเลยนะคะดูเด็กอ้วนนะคะ เป็นเด็กชุบแป้งทอดไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะน้องบ่อพลอย เด็กชุบแป้งทอดเรียบร้อยแล้วดู โอ้โอ้ดูเจ้าอ้วนเขาทำนะคะ ดูเกลือกลิ้งโอ้ยน้องอ้วน โอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ย เป็นช้างสีอะไรแล้วนี่สีเผือกแล้วมั้งนี่ช้างเผือกไปแล้ว ไอ้แฉะข้างหนูปามซีจริงๆนี่ ในหลักเกียรติพงเกียงไอ้ ดูพี่บัวหลับพลิ้มเลยนะคะ มีความสุขนะคะพี่บัว ไอ้น้ำเย็นๆฉีดใส่ตัวเนี่ยสบายใจเลยนะคะดูหลับตาพลิ้มเลย โอ้ ร้อนได้น้ำคลายร้อนนะคะฉีดน้ำใส่ตัวก็คลายร้อนให้เขาได้บ้างเนาะ บรรยากาศอบอ้าวมากๆเลยนะคะวันนี้ ดูตาอ้วนนะคะ ดูพี่น้อง คู่นี้นะคะ ดู โอ้ดูเด็กอ้วนเขาทำนะคะมีความสุข โอ้ยถูกใจนะคะดู โอ้โอ้ อะไรลูกทำอะไรอย่างนั้นลูกโอ้ย อ่ะขึ้นไม่ขึ้นพี่บัวเอา ไม่ลุกนะคะ นอนให้พ่อควานฉีดน้ำใส่เฉยเลยนะคะ เฉอะแฉะไปหมดแล้วลูก สุดหล่อของเรานะคะ นอนนิ่งๆให้พ่อควานฉีดน้ำใส่มีความสุขแล้วสิ ดูตาอ้วนนะ โอ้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 ทำอะไรล่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ดูโอ้จะปีนเสาแล้วค่ะบ่อพลอยจะปีนเสาแล้วโอ้ โอ้ อ่ะพี่บัวลุก ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น เออ ขึ้นไม่ขึ้นลุกขึ้นไหม ไม่ลุกนะคะ นอนกับดินก็จะเย็นๆหน่อยนะคะโอ้ย
เนาะ
โอ้ยดูนะคะดูเด็กอ้วนทำนะคะ
เจ็บตัวเนาะ
ดูเด็กอ้วนนะคะดูนะคะทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะวันนี้เต็มที่เลยลูก เอาที่สบายใจเลยนะอ่ะดูนะคะ เออ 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 นายอยู่เสาหนูบ้าง
เราต้องดูนะดูเราพี่อยู่ไหนเลย
<laughs> นอนไปลูกอ่ะ อ่ะ
เรื่องมาก
ไอสเตนนุปามาอยู่ปะซอ เออเอาลุกขึ้นไม่ขึ้นอู้อู้มาแล้ว มาแล้วลุกแล้ว สวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับพี่บัว
แค่หลังมา
ครับครับ ครับยังไงครับยังไงครับยังไง
มา
ครับยังไงครับ อ่ะ เต็มเลยนะคะ โคลน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใหญ่
หนูเด็กอ้วนก็ทำอะไรไม่รู้เด็กอ้วน ดูนะคะ
ขึ้นมา มา
สามเหลี่ยมก็มาแล้วนะคะเด็กอ้วน เออเออทำอะไรลูก พี่บัวนี่ชอบใจใหญ่เลยนะคะได้ฉีดน้ำใส่ตัวให้เขา
ขึ้นมา มา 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 ขึ้นมา
หมุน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 
โอ้สูงบน
หมุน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 ก่อนเร็ว
โอ้สูงบนหมุนมา
หมุนหมุน
หมุนมา
หมุนพี่บัวหมุนก่อนเร็ว
ถอยไป
เร็ว
หมุนมา หมุน
หมุนหมุน
เฮ็ดไปเป็นเฮ็ดมา
หมุนหมุน
เฮ็ดไปเป็นมวยเฮ็ดมวยไป เฮ็ดไป เฮ็ดไปเออเฮ็ดไป เฮ็ดไปค่อยไป
โชว์หุ่นหล่อๆหน่อยนะคะพี่บัว
เฮ็ดมวยไป เฮ็ดไป โอ้สูง
เออ เออ
ไอ้ว่าตะกี้เลยไอ้ค่อยยังไม่ไปดิ ต้องเอาไปต่อ
พี่
ดูกูสิ
ไอ
ไอ้ค่อยกู
พี่บัว
เดินมา มันก็สปากันมา
ดูเด็กอ้วนนะคะ
มุนเลย
เด็กอ้วนทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
เด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วนดูเด็กอ้วนทำนะคะ
เฮ้ยไปเฮ้ย
ดูตาอ้วนทำนะคะ
มุนไปมุนไปโอ้ย
โอ้ยไม่เอานะแม่ไม่เล่นด้วยนะอุ้ยมีแต่โคลนนะไม่เอาไม่เอาค่ะ
มุนไป
อู้ขี้โคลนติดเต็มเลยอ่ะ
มุนมา
อุ้ยอุ้ยดูนะคะ ดูนะคะ
เต็มมา
จะทำอะไรเนี่ยบ่อพลอย
มุนไปไปไปเดินมุนไปเดิน โอ้ย
จะทำอะไรเนี่ยอ้วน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  อ้วนทำอะไรลูก อ่ะอ่ะ เอ้ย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  ทำอะไรอ้วน อ้วนอ้วนทำอะไรอ้วน เออเออ เออ
มา
อ้วนน้อยทำอะไรอ้วน
โอ้ โอ้ย
มาดูพี่บัวอีกรอบนะคะ
โอ้โอ้ จริงๆได้หกได้หกพวกแม่งนะผมว่าจริง ฮะ เฮ้ยมุนมา
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยแบบลงมา แบบเจ็บมาโอ้ ไม่ต้องโอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ มุนไปมุนไปมุนไป
หมุนหมุนลูกหมุนหมุนสุดหล่อ
โอ้มุนไป
หมุนหมุน
โอ้นี่
หมุนหมุนเก่งมากครับ
โอ้
ขึ้นอันไหนอ่ะเนี่ย หมอน ลึง พี่บัวมีความสุขมากๆเลยนะคะ แต่จะมีความสุขมากกว่าก็นู่นละค่ะ
มา
นี่เลย
มามา
นี่เลยดู
เฮ้ย
ดู ทำอะไรอ้วน
มามามา
อ้วนทำอะไรลูก
มา
ทางนี้
โอ้
อ้วน อ่ะ ไม่เอาแม่ไม่เล่นด้วยนะแม่ไม่เอา
โอ้
ความสุขของนางนะคะความสุขของเด็กอ้วน
สู้ สู้สู้
คัน คัน จะเล่นสไลเดอร์เหรอลูก หืม จะเล่นสไลเดอร์เหรอ
มุนนะมุน มุน ไปมุนไป
เรียบร้อยนะคะอ้วนเป็นเด็กชุบแป้งทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาความน่ารักสดใสของสองพี่น้องมาฝากนะคะ วันนี้เนาะ สมใจอ้วนเลยเนาะได้เล่นโคลนนะคะ พี่บัวอาบน้ำเสร็จ บนสูงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาความน่ารักสดใสมาฝากแม่ๆพี่ๆทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่